สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มูทั่วทิศกับบิ๊กหามาเล่านะครับ ผมจะมาคุยเรื่องปัญหาที่มีคนถามมานะฮะว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ไปช่วยคนไปสร้างบารมี แล้วทำไมตัวเองกลับตกต่ำ ทำไมชีวิตกลับลำบากยากจนนะครับ ผมจะเล่าไปแล้วก็จะให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศที่ผมไปถ่ายคลิปมู ที่วัดบางกุ้ง แล้วก็ที่วัดหลังศาลประสิทธิ์นะครับ มีคนถามมาว่าเขามีกากบาทกลางฝ่ามือ เขา มีความรู้สึกว่าเขามีอะไรพิเศษ แล้วเขาไปแนะนำคนนู้นคนนี้ ให้ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย แล้วชีวิตเขาจะเป็นอะไรไหม ต้องบอกก่อนว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มีองค์เทพ สามารถจะแนะนำคนช่วยเหลือคนได้ แต่ต้องไม่ไปเปลี่ยนดวงชะตา ไม่ไปเปลี่ยนชะตาชีวิตของเขา ไม่ไปล่วงกรรมของคนอื่น ยกตัวอย่างเช่น คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหลายคน สัมผัสได้ว่าคนนี้เขามีกรรมอะไร แล้วก็อยากจะพาไปทำบุญ แต่ว่าตัวเองไม่รู้หรอกว่าเจ้ากรรมนายเวรเป็นใคร แต่รู้ว่าเขาควรจะทำแบบนี้แบบนี้แล้วชีวิตจะดีขึ้น การแนะนำเฉยๆอันนี้ทำได้ แต่ไม่ใช่พาไปซื้อของ พาไป ที่วัด พาไปหาหลวงพ่อ พาไปอธิษฐาน พูดตามฉันนะ ทำตามฉันนะ ทำนู่นทำนี่ ทำเสร็จไปปล่อยปลาแบบนี้แบบนี้นะ แล้วชีวิตจะดีขึ้น ถามว่าไปทำแล้วเขาดีขึ้นไหม ต้องตอบว่าดีขึ้น แล้วดีขึ้นแล้วเป็นไงต่อ พอชีวิตคนนั้นเขาดีขึ้น ชีวิตคนที่พาไปก็ตกต่ำ ถามว่าตกต่ำยังไง ก็ตกต่ำคือจากเคยมีเงินมีทอง อยู่ๆเงินก็หายาก อยู่ๆก็เจอปัญหาในชีวิตแบบคาดไม่ถึง เช่น ตัวเองก็อยู่ๆก็ไม่สบาย ตัวเองอยู่ๆก็ค้าขายไม่ได้ อยู่ๆก็โดนโกง อยู่ๆลูกหลานก็มีปัญหา เอาเรื่องเอาราวมาให้ มีหลายคนมาปรึกษา แล้วก็บอกอาจารย์ขา ทำไมหนูเมื่อก่อนมีเงินมีทอง ตอนนี้หนูขายหมดเลย ทั้งบ้านทั้งรถ หนูเครียดมากเลย ก็เลยส่องเข้าไป ก็เลยรู้ว่า โอ้โห เจ้ากรรมนายเวรใครก็ไม่รู้ มารวมกระทืบเขาอยู่ ก็เลยบอกเขาว่า เราแนะนำเขาได้ แต่เราไปยุ่งกรรมเขามากไม่ได้ คนนี้เขาก็ช่วยคน อันนี้เป็นสิ่งที่ดี เมื่อก่อนเขามีเงิน เขาก็คิดว่าเขารอดแล้ว เวลาใครลำบากใครทุกข์ ตัวเองรู้สึกสัมผัสได้ ว่าเออเขาน่าจะติดวิบากกรรมตรงนี้ แต่ไม่รู้หรอกนะว่าเจ้ากรรมนายเวรคนนั้นเป็นใคร แค่รู้สึกว่าควรจะพาไปทำบุญแบบนี้ เขาก็จัดแจงพาไปซื้อของ พาไปวัด ไปคุยกับหลวงพ่อว่าจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้ จัดแจงเต็มสูตรเต็มพิธี ชีวิตคนนั้นดีขึ้น แต่คนนี้เริ่มติดเริ่มขัด เริ่มติดเริ่มขัด จนตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ลำบาก ลำบากแบบว่าไม่ฟื้น ตอนนี้บ้านที่อยู่ก็จะขายละ เพราะไม่มีเงิน ลูกหลานก็กระจัดกระจายไปหมด ดังนั้นคนที่มีกระบาดกลางฝ่ามือหรือมีองค์ช่วยคนได้ไหม ช่วยได้ แนะนำคนได้ไหม แนะนำได้ ให้เงินคนได้ไหม ให้เงินคนได้ ถ้าเรามีเหลือ เรามีพอ แต่เราไม่ควรจะไปเปลี่ยนดวงชะตาเขา ยกตัวอย่างเช่น สมมุติถ้าเรารวย เรามีเงินเยอะ เราเห็นคนนี้เป็นคนดี ตกระกำลำบาก เราให้เงินได้ไหม ให้ได้ บริจาคได้ไหม ให้ได้ได้ สิ่งของให้ได้ไหม ให้ได้ แต่เราต้องไม่ไปเปลี่ยนดวงชะตาเขา โดยการไปซื้อที่ดินให้เขา ไปซื้อบ้านสร้างบ้านให้เขา เพราะการที่จะคนคนหนึ่งจะมีที่ดิน การที่คนหนึ่งจะมีบ้าน มันต้องเป็นบุญวาสนาเก่าของเขาในอดีตชาติมาด้วย ดังนั้นการที่คนเราเกิดมา ปัจจุบันลำบากยากจน มีนู่นมีนี่ปัญหาในชีวิต เป็นเพราะเขาเคยทำกับเจ้ากรรมนายเวรคนใดคนหนึ่งไว้ในอดีตชาติ เราไม่รู้ว่าเขามีกรรมอะไร มีโจทย์อะไรติดตัวกันมา แต่เมื่อเราไปเปลี่ยนดวงชะตาเขา ไปให้เขามีบ้านมีที่ โดยที่มันยังไม่มีบุญวาสนาที่จะได้ เจ้ากรรมนายเวรของคนที่เราไปช่วย ย่อมไม่พอใจ เมื่อเขาไม่พอใจ และเจ้ากรรมนายเวรของเรา ตอนที่ตอนนั้นเขายังหาโอกาสเล่นงานเรา แต่ยังเล่นงานเราไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังมีบุญวาสนา มีบุญบารมีอยู่ แต่เมื่อเจ้ากรรมนายเวรมันรอโอกาส และมันมีสมุนหรือมีคนคอยมาร่วมสมทบ คือเจ้ากรรมนายเวรของคนอื่น เราไม่รู้หรอกว่าคนนั้นมีเจ้ากรรมนายเวรกี่คนกี่ราย เมื่อมันรวมกำลังกันได้ มันก็ลุมกระทืบเรา จากคนเคยมีเงินมีทองขายดิบขายดี ก็เจอปัญหาลูกค้าเอาของมาคืน ลูกค้าก็ด่า อ่า คนที่เคยช่วยเหลือก็หนีหาย การเงินการทองก็ติดขัด โรคภัยไข้เจ็บก็ถามหา มีหลายเคสที่มาปรึกษาตอนนี้ยังไม่ฟื้นจากการที่ตัวเองไปเปลี่ยนดวงชะตาคนอื่นด้วยความสงสาร ตอนนี้บอกได้เลยว่าจะกลับมาเหมือนเดิมนั้นเป็นไปได้ยาก เมื่อโดนเจ้ากรรมนายเวรของคนอื่น ซึ่งอาจจะร้ายแรงกว่าที่เราคิด ลุมกระทืบ ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามืออยากจะช่วยคนแนะนำคนได้ ให้เงินบริจาคช่วยเหลือได้ แต่อย่าไปเกินบุญวาสนาของคนคนนั้น เช่น เขาเกิดมาลำบากยากจน เราไปช่วยจนเขาเป็นมหาเศรษฐี เป็นเศรษฐี เป็นคนรวย หลายๆเคสที่เราเห็น มันจะทำให้คนไปช่วยนั้น เจออุปสรรคปัญหาทุกกายทุกใจ จากที่ร่ำรวยมีเงินมีทอง ก็มีปัญหาให้ทุกกายทุกใจให้เครียด โดยที่ไม่จำเป็น ถ้าเรายังมีบุญวาสนาพอ มันก็แค่เครียด แค่ทุกข์ แต่ถ้าจังหวะเจ้ากรรมนายเวรของเรา มันรอโอกาสอยู่ มันก็ลุมกระทืบเราจากหลายๆกรณีที่มาปรึกษานั้น ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ขายบ้านขายรถขายที่ แทบจะไม่มีอะไรจะเหลือละ ดังนั้นช่วยคนได้ แต่ต้องไม่ไปล่วงกรรมไปเปลี่ยนดวงชะตาเขา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ผมได้เจอมากับตนเองจากคนที่มาคุยมาปรึกษา ดังนั้นการเมตตาเป็นสิ่งที่ดี การให้ทานช่วยเหลือคนเป็นสิ่งที่ดี แต่เราไม่รู้กรรมคนอื่น ไม่รู้เจ้ากรรมนายเวรคนอื่น และเราไม่รู้เจ้ากรรมนายเวรของเรา ดังนั้นเราอย่าไปยุ่งกรรมคนอื่น โดยการเปลี่ยนดวงชะตาให้มันเกินบุญวาสนาของคนนั้นเลย มันอันตรายกับตัวเราเอง ไม่มีใครรักเราห่วงเรา ถ้าเวลาเราทุกข์ขึ้นมา คนที่ทุกข์คือตัวเรา และญาติพี่น้องพ่อแม่เรา คนอื่นก็แค่ให้กำลังใจ สู้ๆ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ แต่ไม่ได้ยื่นมือมาช่วยหรอก คนที่ลำบากใจทุกข์ใจที่สุดคือคนในครอบครัวของเรา เหมือนกับป้าคนนี้หรือหลายๆคนที่มาปรึกษา สุดท้ายลูกหลานเป็นฝ่ายทุกข์ ลูกหลานเป็นฝ่ายลำบาก ก็ติดตามช่องบิ๊กหามาเล่าด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับทุกคน